สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม ในช่วงเย็นๆจะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวน้องลงอะมากมีไม่กล้าลง เดินไปเดินตามผมมา บนคันนา เดินตรงนี้ก็ได้นะมากมีเนาะ ส่วนมันนี่จะมานะครับ ตามมา เดินได้อยู่นะ นะครับ นี่ มันนี่ มันนี่ไม่ได้สนอะไรนะมันนี่ลุยอย่างเดียว นะครับ ขึ้นนะ ลอยน้ำมาเลยแบบมันนี่ <laughs> มากมีฉลาด อุ้ยลื่นตกกันนะ มากล้ามาไหมนั่น ดูนะ ฮัลโหล วิ่งหนีมากมีก่อน <laughs> อุ้ยถอยถอย ตกกันนาคือด่ะ คนน้อยนอนเฉย นะครับ บัวอาบน้ำก่อนกลับบ้านเลยจับลง เจ็บบัวเจ็บ นอนลง นอนดีๆ ตายแล้ว นอนลงแม่ชิดแม่ ไม่กล้ามามากมี อู้วิ่งขึ้นได้ละ อืม นะครับ อากาศเย็นๆแดดร่มลมตก มามีไม่กล้าลงน้ำ เออ แต่มันนี่ลงอยู่นะ เอฟ ซี นะ แม่เขาก็พอกโคลนแล้ว ผิวจะได้สวยๆ กลัวติดลมนะ เฮ้ยมันนี่ลมขึ้นได้ไหมนั้น ขึ้นได้ไหมนั้น เออขึ้นได้เฉยนะครับ เอฟ ซี ปึ๊บ นี่ เห็นมาบุ๊มไหม มาได้ไหม มาเดินบนคณะพามามีมา มีมายัง เดินนี่ เดินบนนี้นะ อู้มาไม่ได้หรอก นะครับดูแล้ว มันจะติดตรงนี้ สู้ชีวิตมากมันนี่ มากมีมากมีไม่ได้ มากมีไม่กล้ามา โอ้ เดินอยู่นู่นคนเดียว เบนไปบอเบนไปเฮ้ย ลูกไม่กล้ามาถอยถอยถอย คุณ เรียกแม่อยู่นู่น ไปเออไปพากันไป คุณหนูไม่กล้ามา อืมโอ้หนู มันต้องอย่างมันนี่นี่ดูอ่ะไปน้ำกระจุยกระจายไปเลยแนว เอฟ ซี เออ คุณหนูนี่ไม่กล้า ยอมยอม ยอมคุณหนู ช้างไฮโซ ช้างไฮโซนะครับ เอฟ ซี ไปกลับบ้านกัน เออ ดูแม่บู อามันนี่นี่ลุยดิ อามากมีนี่ไม่กล้านะ ไม่กล้าลงน้ำ ดูนะ แม่เขาก็อาบโคลน จะถึงบ้านง่ายไหมนะครับผม แล้วเราจะขี่กลับยังไงเนี่ย <laughs> ดูมันนี่ มามีไหม มาโบไหม <laughs> สปาโคลนแล้วมันนี่นะครับ พอกผิวก่อน อืม อ๋อมันสวยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ได้แบบมันนี่อู้ทำไมมันมอมแมมเทลูกเอ้ย <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูก เป็นเอ่อเป็นโลโก้เลย <laughs> เป็นแบรนด์ของบ้านมากมีเลยนะต้อง มีโคลน ปิด <laughs> มีโคลนติดตลอดนะครับผม เวียดลุยลุย นะครับ นี่นะ <coughs> แม่ก็เดินชิม ระหว่างทางนะครับก่อนกลับบ้าน แดดร่มลมตก อืม แม่แม่ ทีนี้ก็จะเป็นหญ้าตามธรรมชาตินะครับ ข้างหนองน้ำ จะมีหญ้าพวกต้นกก นะครับแล้วก็หญ้าเขาเรียกหญ้า หญ้าแฝก นะ แล้วก็หญ้าพวกเล็กๆเนี่ยนะที่อามักมีกินนะครับ ก็จะมีหญ้าหลากหลาย ได้กิน นะครับ ช้างก็ได้เปลี่ยนอาหาร ดู พากันเดินตามแม่นะครับ มามีดึงไม่ขาดเอาขาเตะ <laughs> เอาเท้าจิก เอาขาเตะ นี่ครับ ระหว่างทางก็เล็ม นะกินตลอดทางนะครับ ดูเด็กๆชอบมากนะครับผมเพราะว่า เขาไม่เบื่อนะเขาได้ออกมาเล่นมาวิ่งเล่นนะครับมา กิน นะครับแล้วก็คลายเครียดด้วยนะครับช้าง อืม หักฟืนไปแล้ว นู่นครับ เล็งเห็นหญ้าเขียวๆตรงนู้น ในที่สุดก็ กลับบ้านแล้วดูเด็กๆมาลูกมา ไหนเนาะ มาเร็วๆๆนะครับเดี๋ยวก็ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับแม่ๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ